คุณเต้คะ
คุณเต้คะ
เข้าเหรอคะ
เข้าไปทำอะไรคะเข้าไปเจรจาเหรอคะหรือเข้าไปหาใครคะ อ๋อไปหาเพื่อนอ๋อโอเคค่ะ
ไม่ คือไปหาเพื่อนเหรอคะ
แล้วยังไงคะเข้าไปทำอะไรคะ
จะทำอะไร
อ๋อคุณ ตอนจะ
พี่ไม่ต้องไปคุยกับหยกนะคะ เออไม่ต้องไปยุ่งกับหยกนะ ไม่มีใครอนุญาตให้พี่ไปคุยกับหยกนะ แล้วอนุญาตให้เขาเข้าไปได้ยังไงคะทำไมผู้ปกครองถึงเข้าไปไม่ได้ล่ะคะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ ใครคะ
ตอนนี้เรากังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ถามหยกก่อนไม่ใช่แบบอยู่ๆก็เข้าไป แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ยังไงแต่วุ้นก็เชื่อมั่นว่าถ้าสมมติว่าคุณเต้เขาโผล่เข้าไปแล้วก็จะไปคุยกับน้องจริงน้องก็สามารถจัดการได้อยู่แล้วหมายถึงว่า น้องเขาก็สามารถที่จะ manage เหตุการณ์ทุกๆอย่างได้อยู่แล้ว
เมื่อกี้เราถามทางโรงเรียนไปเขาชี้แจงว่ายังไงบ้าง
ไม่ชี้แจงอะไรเลยค่ะ
ที่เขาบอกว่าคุณเต้ให้คุณเต้เข้าไปเพราะอะไรอะ
ไม่ได้บอกอะไรเลยค่ะคุณเต้บอกว่าคุณเต้ไปหาเพื่อน
แล้วเมื่อสักครู่ไม่ใช่โรงเรียนด้วยค่ะเป็นผู้ปกครอง
อ๋อเป็นผู้ปกครอง
คุณเต้บอกว่าคุณเต้ไปหาเพื่อน แล้วก็เป็นผู้ปกครองมาเปิดประตูรับ ไม่ใช่คุณครู